โอเคครับกราบสวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่องเวลาว่างนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox map นินจาทุกคน ก็เราก็ได้ทำการเล่นไปจนถึง เออเราก็ได้ซื้อดาบมาเยอะพอสมควรเลยแป๊บหนึ่งนะฟึบตึ๊บโอ๊ยเผลอขึ้นอีกแล้ว เราได้ซื้อดาบทั้งหมดนี่เลยนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับ เราเพิ่งซื้อได้แค่อันเดียวแล้วก็เราก็มีสัตว์เลี้ยงนะทุกคนประมาณนี้ประมาณหกอันเราก็เลือกอันนี้เพราะอันนี้ดีสุดนะโอเคแล้วทีนี้เราก็มาสุ่มสัตว์เลี้ยงได้อะผมสุ่มโชว์สักอันหนึ่งแล้วกันได้ตัว rabbit ไหนดูสิว่าเท่าไหร่เนี่ยไปดูที่สัตว์เลี้ยงอ่ะ rabbit คูณหนึ่งอันนี้คูณเยอะกว่าไม่เอาหรอกแล้วก็มีที่ขึ้นเหมือนแบบยิ่งอ่านยิ่งหัวโตเลยแล้วที่ขึ้นมันอยู่ตรงไหนนี่นี่ไงที่ขึ้นทุกคนอะไรเนี่ยเอาเอาเอาเกมดีครับเกมดีครับเกมดีเราไปฆ่าบอสกันเลยดีกว่าอ๋อสวัสดีบอสขู่เลือดเลือดเจ็ดร้อยอย่างนี้ก็ไม่เอาฮ่าฮ่านายต้องแพ้แน่นอนช่วยกันตีเพื่อนช่วยกันตีเฮ้ยตีสิบสองปุ๊บปุ๊บปุ้ยปุ้ยปุ้ยทุกคนครับดาบทุกอันเนี่ยมันจะตีทีละหนึ่งนะทุกคนแต่บางทีมันก็จะมี critical นิดหน่อยก็คือตีนะละสิบสองแต่ถ้าเรายิ่งแต่ถ้าเรายิ่งซื้อดาบนั่นก็คือมันจะตีไวขึ้นนะทุกคนของผมนี่ตีไวมากเลยอะหนึ่งวิสองครั้งอะดูดิตอนนี้เราทำเนี่ยถ้าเรายิ่งตีเยอะมันก็จะได้ยิ่งเงินเยอะนะทุกคนดูเงินสิดูเงินที่เราจะได้สิทุกคนโคตรเยอะบอกเลยอะทุกคนครับผมรู้แล้วครับทำไมผมวาร์ปครับไอ้ที่ผมบอกว่าตีสิบสองนี่ผมขอโทษด้วยนะครับผมเผลอไปตีโดนเพื่อนครับใช่ครับตีโดนเพื่อนครับก็เลยนัดสิบสองแล้วเพื่อนแล้วก็ตายอ่ะเพื่อนแล้วก็ไปที่อื่นแล้วเราก็ต้องมาตีคนเดียวอีกไม่น่าแกล้งเพื่อนเลยทุกคนครับตอนนี้ผมก็ไปตามเพื่อนมาเพื่อนมาช่วยนะเออไปไม่เราเล่นเราเล่นไม่ใช่เพื่อนเราอยู่ดีๆเขาก็มาช่วยเราเป็นคนดีใช่ไหมครับทุกคนอุ้ยตัวอะไรอยู่ในขาอุ้ยเผลอกดกระโดด double jump ฟิวอุ้ยเพื่อนเราขอโทษนะเพื่อนเราจะตีนาย <laughs> อัดไปยาวๆครับอัดไปยาวๆถึงอัดคลิปนะไม่ใช่อัดอะไรหรอก เอ้ยคลิปนี้ไม่มีเสียงนะเพราะว่าขี้เกียจเปิดเสียง เฮ้ยร้อยเก้าเก้า นายตายแน่ ไม่เปิดเสียง ไม่อยากเปิดไง ว้าวมาเล่นต่อนะทุกคนอู้ เพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจจะต่อยนะเอ้ยไม่ได้ตั้งใจจะตีนาย เฮ้ย นายตายซะเจ้าบอสยักษ์นายตายแน่ อยากเรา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  เออใครให้อยากให้ผมทำคลิปอะไรแล้วก็คอมเมนต์มาได้นี่คือคลิปที่ไม่ได้ทำมานานถึงสามวันเลย สี่สามสี่วัน ไม่ต้องถามมาว่าไปไหนเดี๋ยวนี้ก็จะลงแต่เสาร์อาทิตย์เลยนะเพราะว่า เพราะว่า เรียนออนไลน์นะทุกคน เรียนออนไลน์อาทิตย์ต่อไปก็ต้องเรียนออนไลน์อ่ะเราก็ต้องแบบว่าต้องเจอเรียนนิดหน่อยเนาะ มีพักเที่ยงกับพักน้อยนะทุกคน ก็ก็ไม่ได้ทำหรอกเพราะว่า ไม่ได้ทำไม่ได้ทำคลิปหรอก ทำได้แค่อาทิตย์นะ วันเสาร์ก็เรียน เรียนอยู่ที่บ้านนี่แหละ ทุกคนครับใกล้จะฆ่าบอสได้อ้าวเฮ้ยเราต้องมารีบไปฆ่ามัน เฮ้ยเร็ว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 มือมือมือเร็ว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 อย่าเพิ่งตายก่อนนะอย่าเพิ่งตายโอเคทันอยู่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 ทัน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 ตีมันโอ้เกือบไม่ทันแล้วนะ เอามานี่เอามาให้ฉันตีสักทีทีอยากได้สองล้านมากเลยทุกคนตอนนี้ลุ้นมากขอสองล้านขอสองล้านขอสองล้าน เรียบร้อยครับทุกคนได้มาล้านแกอุ้ยเรามีเงินอยู่สามล้าน โคตรเยอะครับทุกคน แอคหน่อยละกัน ขึ้นไป วู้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  แต่บันจำไปด้วยเลยอ้าวไม่ต้องหรอก นี่เราก็จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันนะทุกคน ไหนซื้อดาบดีกว่า เราต้องการดาบที่ดีขึ้นกว่าเดิมร้อยเท่าวันเนาะ อ้าว <laughs> เอ้าทำไมมันไม่เป็นดาบให้อ่ะนี่มันคือ shop ไม่ใช่เหรอ shop ดาบไม่ใช่หรอ นานี้ ไงแล้วก็ ซื้อดาบ โอ้ยเงินหายเนี่ย เออเงินไม่พอไม่เป็นไรไปสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่า คลิปนี้ก็จะตัดเยอะหน่อยนะเพราะว่าตีบอสมัน นานอะ มาจ้าสุ่มจ้า ขอเอาตัวแร่ๆหน่อยแล้วกัน เป็นตัวเดิมแน่นอนนั่นไงว่าแหละ ทีละห้าพัน เฮ้ยจิ้งจอกเหรอ เฮ้ยแลปะเนี่ย เอ้ย เอ้ยจิ้งจอกแลมั้งไม่ได้แลดูก่อนว่ามันเท่าไหร่นะฟ็อก เฮ้ยคูณเท่ากันเลยนี่หว่า ใช่ถ้ามันคูณเข้ากันก็ อยากได้สัตว์เลี้ยงใหม่มั้งไหนดูสัตว์เลี้ยงเราสิ สวัสดีเจ้าฟ็อก เราจะเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่ากี่ปีเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เอ๊ะเอ๊ะ โอ้กวางมุด สุ่มอีกสุ่มอีก ทำไม ไม่ต้องถามนะทำไมสุ่มได้แค่ทีเดียว ถ้ากดสามครั้ง Robux เต็มหน้าจอเลย สิ่งที่เรากลัวที่สุด Robux เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ของดีๆมั่งกับเขานะ เฮ้ยได้แมวเอาแมวมาทำอะไรเนี่ย ซูมไหม ขอตัวแรตัวเดียวอะโอ้ ไม่รู้สึก รู้สึกว่าไม่มีดวงกับเกมนี้เลย เฮ้ยได้หมาเฮ้ยเดี๋ยวจะดีใจทำไมวะเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ดีเลยนี่หว่า ฮั่นแน่หมา ต่อไปเป็นกวางแน่นอนเชื่อละเฮ้ยเผลอไปกดลงสับอ้อย Robux ในเกมนี้มีห้าหมื่น Robux ด้วยใครจะเติมก็เติมไปเถอะ ด็อกด็อกก็มาทำไม นานแล้วนะเพื่อน โอ้ย ฉันมาทำอะไร ที่นี่ฉันมาทำอะไร ที่นี่ฉันมาทำอะไร ที่นี่ เฮ้ยได้ rabbit เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันไม่มันมันไม่ดีไม่ใช่เหรอ โอ้ ทำไมไม่ได้ตัวนี้มึงเลย ไปไปร้องไห้หมดเงินไปล้านหนึ่งเพื่อไอ้นี่แต่มันก็ไม่มีอะไรดีเอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย F ไป ไปดีครับไปแมปใหม่ อะไรนี่ อะไรนี่ แมปเดิมไม่ใช่หรอ สวัสดีพวกสวัสดีพ่อ อย่า อู้อู้ขอวิ่งหนีอู้เลือดโคตรเยอะเลย ก็คลิปนี้ก็ขอจบตัวเพียงเท่านี้ก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน เออผมก็ไม่ได้เล่น ถ้าอยากให้ผมเล่นสามศูนย์ศูนย์แปดบ้างทุกคนเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก่อน หวังว่าจะทันเวลานะ ทุกคนครับมาแล้วครับที่นี่มันที่ไหนโอ้ยตอนกลางคืนอีกแล้วคืนที่สี่สิบแปด อืม โคตรเถื่อน เฮ้พวกฉันรู้ว่านายอยู่ตรงนี้ นายต้องช่วยฉันออกไปจากที่นี่แล้วนายนะ นายก็เป็นได้นะซุปเปอร์แมนอะ <laughs> แล้วขอเข้าไปอยู่ด้วยเพื่อน นายก็เป็นได้อะพนักงานอีเกีย ก็แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สร้างบ้านรอก็รอกันคืนนะ bye bye สำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละจริงๆ กดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มานะครับ bye bye ไปละ